สวัสดีเจ้า ต๋อนเจ๊า วันนี้จะเยียะปาท่องโก๋กิ๋นกับกาแฟต๋อนเจ๊าเจ้า วันนี้ตื่นมาเจ๊า ลุงยังบ่ตื่นเลย มาดูเลยเนาะ บ่เสียเวลา น้ำต๋าลทราย จ๊อนน้อยๆ เบกกิ้งโซดา น้อยนึ่ง ปิดฝาก่อน เดี๋ยวมันจะข้วมแห้งซุ่มซ่ามอยู่ อันนี้ผงฟู ผงฟูก็น้อยนึ่ง นักกว่าไอ้นี่ก็แล้วกั๋นนะ นักกว่าเบกกิ้งโซดาน้อยนึ่ง อันนี้ผงฟู อันนี้จะเยียะน้อยเดียวนะ เยียะเฉพาะกิ๋น แต่ก่อนเยียะขายเลย เยียะขายแล้วก็ ต๋อนอยู่กรุงเทพฯอะเยียะขาย แล้วก็ยีสต์ 1 จ๊อนชาพูนๆ ใส่เข้าไป ปิดฝาก่อน มันจะข้วม เพราะว่าเยียะหยังเป๋นคนซุ่มซ่าม ข้วมอะโละโต๊ะตะ จ๋นนั่นจ๋นนี่ อ่ะ เรียบร้อย แต่แป้งนี่จะบ่จั่งนะ แต่น้ำนี่ก็บ่จั่งนะ แต่น้ำอันเนี้ยมี 140 กรัม แต่จะใส่ นี่พอก่อน จะใส่บ่หมด เพราะ 140 กรัมก็จะนักไปเนี่ย คน แต่อี้ก็ได้จัดนักแล้วเนี่ย น้ำ 140 กรัม ลืมใส่เกลือ เกลือ ชอบเค็มก็ใส่นัก บ่ชอบเค็มก็ใส่น้อยเด้อ อุ้ย เค็มนักไป ตายละ อ่ะ ใส่เกิ่งนึ่งนะ เกิ่งตะอี้ อันนี้นักไป ประมาณสองหยิบมือใหญ่ๆ ถ้าคนใดตี้ทำใหม่ๆ อะ ถ้าบ่แน่ใจ๋อะ หื้อเอา เขาฮ้องหยัง เนี่ย คน คนส่วน แต่เอี้ย มีส่วนผสมแต่เอี้ย บ่มีแอมโมเนีย คน คน คนหื้อน้ำต๋าลกับไอ้เกลือละลายดีแล้ว ถ้าบ่แน่ใจ๋จิม จิมรสชาติได้ จิมมันแน่ชัวร์เลย ได้ของตี้ถูกใจ๋ เกลือตะกี้นะ ใส่หมดเลย ตะกี้จ๋างไปหน่อยนึ่ง บาดแรกก็จะจิม เป๊ะเป๊ะ ออกเก็มๆ หน่อย แป้งนี่เดี๋ยวจะจั่งหื้อก็ได้ แต่ก็บ่แน่ใจ๋ เพราะว่ามันต้องผ่อต๋อนนวดอะ มันบ่ได้ผ่อต๋อน มันบ่ได้ผ่อละแป้งตะหื้อตะหื้ออะ ต้อง อ่ะ จั่งหื้อ ลองผ่อเนาะ ต๋ามกั๋นไปเลย เพราะแต่ก่อนเนี่ย มันเยียะนักอะ เยียะตี้ยิ่งเป๋น 20 กว่าโล เฮ้ย แม่น 15 กิโล 10 กิโลต่อวัน อันนี้ก็นัก อันนี้นะ กิ๋นสองคน กิ๋นคนเดียวเนี่ย จะจั่งแป้งอยู่ตี้ 150 เนาะ จั่งแป้งตี้ 150 พอนะ ใส่บ่หมดนะ ใส่แต่น้อยนะ เนี่ย ใส่แต่อี้ก่อน จะเนี่ยเหลว เนี่ยเหลว ปั้นบ่ได้ เพราะแต่ก่อนทำขายก็บ่ได้จั่งแป้งอะ ตักใส่ ตักใส่ มันอยู่ตี้ต๋อนนวด พอแล้ว เนี่ย เอาไว้โรย จั่งมา 150 เหลือน้อยเดียว เหลือประมาณจ้อนนึ่งก็บ่เถิง เนี่ย นวดไปเอี้ยละ เสร็จแล้วเนี่ย ง่ายๆ เลย ใจ๊น้ำมัน เนี่ย นวดเสร็จแล้วนะ แล้วก็น้ำมันใส่อุ้งมือเนี่ย เตี้ย ปอละ ใส่เข้าไปแล้วก็นวด นวดให้เข้ากั๋นกำ นวดให้น้ำมันเข้ากับแป้งกำ ถ้าใผจะทำขายก็ต้องเพิ่มเอา เพิ่มจ๋ำนวน อย่างตี้บอก กวนน้ำก่อน แล้วก็ผสมน้ำก่อน แล้วก็เครื่อง ถ้าบ่แน่ใจ๋จิ้มเลย เหมือนเยียะกับข้าวอะ เนี่ย เข้ากั๋นแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ทิ้งไว้ อันนี้ทิ้งบ่เมินเด้อ ทิ้งหื้อมันขึ้นมาเต็มตี้ชั่วโมงนึ่ง ถ้าอากาศฮ้อนๆ ก็เกิ่งชั่วโมงนะ เนี่ย เสร็จละ เดี๋ยวนะ ดูกัน เนี่ย ปิด เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆ แล้วก็เอามาคลุมเขาไว้ คลุมไว้ แล้วก็เอาพักไว้ประมาณเกิ่งชั่วโมงถึง 45 นาที หรือชั่วโมงนึ่ง แล้วแต่อากาศ อันนี้มันอากาศแพร่มันเย็นเนาะ เมืองเบลเยียมมันเย็นเนาะ มันหนาว เดี๋ยวจะไปเซาะหาเอาไว้ตี้อุ่นๆ ตี้เขาฮ้องหยังอะ เครื่องทำความอุ่นอะ ความฮ้อนอะ เดี๋ยวแหมเกิ่งชั่วโมงต๋อนทอด เดี๋ยวมาปะกั๋นใหม่เนาะ มาค่ะ ทีนี้ปาท่องโก๋ที่เราพักไว้ อันนี้ 1 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ นิดๆ เรามาทำเลยนะคะ แป้งแล้วก็จะโรย พื้นสะอาดแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว โอเค ไม่ต้องกว้าง ก่อนจะเอาออกก็โรยตรงนี้นิดนึง เห็นไหมคะ แล้วก็เขี่ยเขาออกมา ก็โรยแป้งปุ๊บ นิดนึง เนี่ย เขาก็จะหลุดมาอย่างนี้นะคะ อันนี้ทำเที่ยวเดียวเลยเนาะ ไม่ต้องตัดบ่อยๆ วันนี้จะทำตัวอ้วนๆ หน่อย จะได้มีเนื้อเยอะๆ ตักบนเขียงได้ไหมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทอดฝั่งนู้น จะไม่เห็นอีก เนี่ยความบางความหนาความที่เราจะต้องการมันอะ เราไล่ได้เลยนะคะ จะเอาตัวเล็กตัวใหญ่ บางหนาแค่ไหน อยู่ที่ตัวเราชอบเลยค่ะ ไล่ไป การฮิตกันเหลือเกินปาท่องโก๋ สมัยก่อนไม่เห็นฮิตเลย พอการบินไทยเอามาทำ ฮิตกันจัง มา ตัดตัวเท่าที่ต้องการ ตัวเล็กตัวใหญ่ เอาตามที่เราชอบได้เลย ไม่อยากให้มันคี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ มีคู่แล้ว นี่ก็ต้องได้สี่ตัว งั้นจะได้ไม่ต้อง เห็นไหม มีคู่แล้ว <laughs> มีคู่แล้ว ไม่ขาดคู่ แต้มน้ำหนึ่งหนึ่ง แต้มนิดนึงค่ะ ให้เขาติดกันแป๊บแป๊บ ก็จับเข้ามาอย่างนี้ ก็หย่อนลงไปในกระทะ ทดลองไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ น้ำมันไฟแรงอยู่ค่ะ รอน้ำมันแป๊บนึง รอน้ำมันแป๊บนึง ไฟแรงไป ไฟแรงไปไม่ดีนะคะ สุกก่อน ข้างในจะไม่สุก มา เดี๋ยวป้าจะย้ายขึ้นเขียงตรงนี้ แล้วก็เอาไปหย่อนที่นู่นเนาะ จะได้เห็นพร้อมๆ กัน เดี๋ยววางคู่ให้ เราจะเอาไปใส่ฝั่งโน้น เดี๋ยวยังไม่ประกบนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดแน่นไป หน้าตาออกมาไม่เลวเลย ถ้ามันติดก็ใช้แบบนี้ ดึงค่ะ เดี๋ยวมันจะเสียทรง ตบหนูทำไม โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ อ้าว ดูนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว สีสวย ป้ายัดเนื้อคู่ เขาไม่ใช่เนื้อคู่กันมากเลยในเนี้ย จับคู่แล้วเขาหลุดหมด ป้าใส่น้ำน้อย ไม่ใช่น้อยหรอก ป้าไม่ได้ ตอนป้าย้ายขึ้นมาเขียงอะ สงสัยป้าจับไอ้ที่มันไม่มีน้ำกับไม่มีน้ำมาประกบกัน มันก็เลยหลุดออกจากกัน เขาไม่ใช่เนื้อคู่เรา เราก็ไม่ต้องไปอยู่กับเขาสิคะ เห็นไหม คู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอก เหมือนลุงกับป้า อยู่ไกลกันโพดก็ยังเจอกัน คนมันจะคู่กัน โอเค เนี่ย เหลืองแค่เนี้ย เหลืองแค่เนี้ยได้แล้วนะคะเนี่ย ตักเขาขึ้นมา สลัดน้ำมัน จริงๆแล้วมันต้องมีตะแกรงใส่ แล้วก็ตอนทำขายตะแกรงไปเอง ตะแกรงเท่ากระทะเนี่ย เนี่ย แล้วก็มาพักน้ำมัน พักน้ำมันไว้ ปิดไฟแล้วนะคะ โอ้ ใช้ตะเกียบไม่คล่องเลยเดี๋ยวนี้ ใช้มือหยิบเลย ใช้ตะเกียบไม่คล่องทำไง ใช้มือหยิบเลย โอเค ป้าจะเอาขึ้นให้หมด เดี๋ยวเรามาดูกันตอนคู่กับกาแฟนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ปาท่องโก๋ by ป้า Yupha เจ้าเก่า อันนี้ที่เหลือๆเมื่อกี้นะคะ กินคู่กับกาแฟนะ มาทานกาแฟกัน มาดื่มกาแฟกัน กับปาท่องโก๋ที่เราทำเมื่อกี้ จุ๊บ เอาตัวเฉยๆไว้ให้คุณลุงกิน อันนี้เรากินเอง ดูนะคะ เนื้อเขาเยอะอยู่นะคะเนี่ย เนื้อนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ อร่อย กาแฟดำค่ะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มี แต่ปกติป้ากินกาแฟใส่มะนาว กาแฟดำใส่มะนาวแค่นั้น ร้อน โอ้ สมองโล่งเลยค่ะ นะ อีกหนึ่งคำ หมดแล้ว อร่อยจริงๆ นะคะ ลองเอาไปทำ เราอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ขอโทษค่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ย เราอยู่ต่างบ้านต่างเมือง อยากกินก็ทำกินได้เลย ไม่ต้องไปรอใคร ไม่ต้องไปง้ออะไร ใช้แป้งอเนกประสงค์ ถ้าหาซื้อแป้งว่าวได้ ก็ซื้อแป้งว่าว แต่ถ้าหาซื้อแป้งว่าวไม่ได้ ส่วนมากแป้งอันนี้มันจะมีขายอยู่นะคะ ใช้ T4 ใช้ T45 ก็ได้ แต่ป้าซื้อ ตอนอันตัวเนี้ย ป้าใช้แป้งอันนี้ เนี่ย แป้งผักกาด อันนี้รู้สึกจะของเวียดนาม ใช่ ของเวียดนาม ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แป้งสาลีเหมือนกัน ส่วนมากก็จะมาทำปาท่องโก๋ ซาลาเปา แต่ไม่ได้เอามาทำเค้กค่ะ เนี่ยทำ อันเนี้ยทำปาท่องโก๋ ถ้าอยู่ต่างประเทศอะ แป้งอันเนี้ยหาง่ายค่ะ ตามร้านจีน ตามร้านเอเชียฟู้ดนะคะ จะมีขาย ถ้าแป้งว่าวมันหายาก ราคาพอๆ กันนะคะ มา ป้าจะกินต่อแล้วนะ โอเค งั้นขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดู แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ ป้าจะมีอะไรแบบบ้านๆ ที่ทำง่ายๆ มาให้ดูอีก ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ